คิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์อัปเดตอาการสามีหลังผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ หลังจากที่พระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ได้ฟื้นตัวจากอาการวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์และหยุดหายใจไปนาน 20 นาทีเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก่อนจะมีอาการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับที่ส่งให้ซึ่งต่อมาคิตตี้คริสติน่าภรรยาของเอสได้ออกมาอัปเดตว่าสามีเตรียมเข้ารับการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ ล่าสุดคิตตี้อัปเดตอาการเอสหลังผ่าตัดระบุว่าฉันขออัปเดตเรื่องการผ่าตัดของสามีของฉัน @s แคนทาปองผ่านไปได้ด้วยดี เอสยังคงมีอาการเจ็บแผลอยู่บ้างแต่ขณะนี้มีอาการฟื้นตัวได้ดีโดยไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆภาพนี้ถ่ายก่อนการผ่าตัดและวาเลนติน่าเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนอย่างจริงจังและให้กำลังใจพ่อของเอ ทอจนถึงตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนอย่างล้นหลามพวกเราขอบคุณจริงๆค่ะ